ตั้งใจรับพรตาขออนุมโมทนาส่วนบุญเอาส่วนแรงมที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวยยาวยวยจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอญาตโยมจุมินส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีสุขมีโรคมีมภัยขออมนับบุญกุศลอันนี้ จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุกเราเบาบางลงให้ทุกขาสูบหาโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญวอ่งา,ามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยท่วนหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเธอ ยากตาวริวาภูราปริปริติขฐางห้องน้ำที่เต็มย่อมย่งสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดเอวเมวิโตจนาเปตนนาอุคัมปติทานที่ท่านหลู่ที่ใ้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์เก่พุทธิราโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตาปฏิทาตุมงขออิทธพลที่รานปาถนาเลวต้งเจเลวอิปมิวสมิสตุจงสำเร็จโดยสัพพสรพเปรนตุสังข์ปาขอความดำดีทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนระโซยะทาเหมือนวจันในวันพิลมณนิโชติละโซยะทา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควยินดีสัพิติโยวาชน,นตุความชันรววไรทับพวงจมวำรัดไปสัพารโควินัสตสุโลกทัพว,วงของด้านจงหายมาเตววัตวันตรายโยอันตรายยามีเขตท่านสุขีทีา่าายยุคภาวะ ท่านชงเพ็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาศริสานิจจาวุตาวจัยนโนจะตารอธรรมวาตันติอายุอโนสุขังพละธรรมศีะคารคืออายุอโนสุขอาภระย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติว่าขาบมีปกติว่น้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิด ปาวัตุสัพพังครองขอสัพพมงคลจงมีเกียรตนรกคนตุสัพพเดวตาขอเหล่าเดวดาทั้งปวงจงรัอกสาท้อนสัพพะพุธานุภาเวนะด้วยอนุภาเปล่พระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพาธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาเปลี่รนก็ทำทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะด้วยนุภาเพียงพระสงฆ์ทั้งพวงสัพพะโสพิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีเกดท่านทุกเมื่อเธอ